ชื่ออะไรครับ
ชื่อจรัญ พวงเงินครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ47ครับ
คิดยังไงครับถึงได้ทำปลัดขิกขึ้นมา
อ๋อฝนไม่ตกพืชไร่แย่อ้อยตาย
เป็นความเชื่อใช่ไหมครับ
ครับ
ทำมาได้นานยังครับเนี่ย
ทำมาได้อาทิตย์นึงแล้วครับ
ตั้งแต่ทำมานี่ฝนตกไหมครับ
ไม่ตกเลยครับ
ถ้าฝนไม่ตกนี้จะทำเพิ่มไหมคิดว่าไง
ไม่เพิ่มครับอย่างนี้นะครับ
นั่น
แล้วไปขายไม่ไล่ อ๋อแต่อ๋อรุ่นหนุ่มสามเนี่ย รุ่นเดียวกันนะ แข่งกับเอ๊ะไม่เห็นรู้จักเลยว่าเนี่ย
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ